สวัสดีครับก็วันที่ 29 กรกฎาคม 66 นะครับ เวลา 8 โมงนะครับ ก็มาให้อาหารปลาหมอนะครับ ก็ยังไม่ได้จับดูนะครับว่า ตัวใหญ่แค่ไหนแล้วนะครับหลังจากที่ปล่อยมาสักพักหนึ่งนะครับ บ่อนี้จะน้ำขุ่นนิดนึงไม่นิดนึงหรอกขุ่นมาก เพราะว่าเราไม่ได้ ถ่ายน้ำเลยนะครับ เป็นน้ำที่ปล่อยมาจากบ่อเชอรี่นะครับแล้วก็ มาสะสมอยู่ตรงนี้เลยนะครับ บ่อนี้พังไปแล้วนะครับผนังด้านหนึ่งพังไปแล้วนะครับทนแรงดันของดิน ผสมน้ำฝนที่ตกเยอะแล้วก็มันอัดกันนะครับแล้วก็เราเดินตรงนี้บ่อยด้วยนะครับทำให้ มันไปอัดกับตัวผนังด้านข้างนะครับทำให้มันร้าวแล้วก็แตกแล้วก็พังลงไปนะครับ ตรงมุมตรงนั้นก็ ร้าวแล้วนะครับ ไม่รู้จะผ่านหน้าฝนไปได้ไหมนะครับถ้าผ่านได้ก็จะทำการซ่อมแซมต่อไปนะครับ ก็จะให้ปลาอาหารที่ให้เป็นอาหารปลาดุกนะครับปลาดุกเล็ก นะครับ จากที่แรกๆให้อาหาร ลูกอ๊อดนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นมาเป็นปลาดุกเล็กแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวไปถ่ายอีกบ่อหนึ่งนะครับเป็นบ่อเล็กฝั่งทางโน้นนะครับ เดี๋ยวพักไว้ก่อน ก็ถึงแล้วนะครับ ประตูก่อน ตัวนี้ กัดหมาเข้า เดี๋ยวหมามันจะตกน้ำ ถึงแล้วนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะเป็นบ่อเชอรี่นะครับก็ย้ายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บตก นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็จะทำการซ่อม บ่อด้วยนะครับรอซ่อม หน้าแล้งแล้วกัน ก็เดี๋ยวเรามาให้อาหาร ปลาหมอนะครับฝั่งนี้นะครับปล่อย พร้อมกันนะครับรุ่นเดียวกันบ่อนี้ปล่อย200ตัวประมาณ200ตัว นะครับ แต่ฝั่งนี้น้ำจะใสกว่านะครับผม ปลาหมอไม่รู้โดนหลอกหรือเปล่านะครับถามคนขายบอกว่าปลาหมอใบโพ เราก็ ไม่รู้เลย ก็เอามาก่อน ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะ มาตักให้ดูนะครับว่า เราเลี้ยงไประยะเวลาเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วตัวโตขนาดไหนแล้วนะครับ ครับวันนี้ก็28 สิงหา 66นะครับ ที่เห็นก็คือกระบะแหนแดงนะครับ ต้องเอามาเลี้ยงหลบในที่ร่มนะครับเพราะว่าเลี้ยงตากแดดแล้ว ทำให้แหนแดงตายนะครับช่วงนี้อากาศร้อนด้วยนะครับ ก็เลยเอามาหลบไว้นะครับกลัวจะสูญพันธุ์นะครับแต่วันนี้นะครับมีความจำเป็นต้องเอาไปใช้เพราะว่า อาหารปลาของเรานะครับหมดนะครับหมดเกลี้ยงเลย นะครับก็ จะเอาแหนแดงนะครับไปให้ปลาหมอกินนะครับ ปลาหมอปกติเป็นสัตว์เป็นปลากิน กินสัตว์เนาะอาจจะไม่ใช่ปลากินพืชนะครับแต่ว่า ตรงนี้ผมเคยเอาไปลองแล้วนะครับผมนะครับ เอาแหนแดงนะครับไปให้ปลาหมอกินนะครับ แป๊บเดียวนะครับผมนะครับ แป๊บเดียว หมดเกลี้ยงเลยนะครับ แสดงว่าปลาหมอมันกินได้นะครับกินแหนแดงได้เหมือนกับปลากินพืชทั่วไปนะครับ ก็วันนี้ก็ จะทำการ ตักนะครับแล้วก็เอาไปให้เขากินนะครับ ครับแก้ขัดนะครับณตอนนี้อาหารปลาหมดเกลี้ยงเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะทำการตักนะครับแล้วก็จะเอาไป ให้ปลาที่บ่อนะครับอีกทีนะครับ เนื่องจากเมื่อคืนนะครับ ตักแหนแดงเสร็จลืมเอามาให้ปลาครับ ก็เลยต้อง เอามาให้ตอนเช้านะครับ สรุปก็คือ มื้อเย็นนะครับอด นี่ครับใส่ไปเลยนี่เป็นบ่อปลา หมอนะครับบ่อปลาหมอ นี่นะครับมันจะตอดกินเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับจะหมด นะครับ มาอีกบ่อหนึ่งเชื้อไปเองออกมาเร็ว เร็วสายแล้วไปทำงานแล้วออกมาลูก เจือ ออกมาเร็ว เนี่ยหมาไม่ยอมออกมาอีก อยู่ตัวเดียวเด้อ <laughs> ทำมึนต้องปิดก่อนนะครับ ให้บอต่อไป จะเลี้ยงไว้2บ่อนะครับปลาหมอ ถึงแล้ว จะเทเลย นี่ตอดกินทันที นี่ แป๊บเดียวหมดนะครับ นี่เหลือเศษ เอามาปล่อยบ่อนี้ มันขยายพันธุ์ต่อไป โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แก้ขัดไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ 3 กันยายน 66 นะครับ วันนี้เรา จะมาเอาแหนแดงนะครับ เอาแหนแดงที่เราเพาะไว้ ไปให้ปลาหมอกินนะครับ ปกติปลาหมอเป็น ปลา กินสัตว์นะครับ ไม่ใช่ปลากินพืชนะ แต่ วันนั้น อาหารปลาหมดเลยทดลองเอาแหนแดงไปให้มันกินนะครับ ปรากฏว่ากินหมดเลยนะครับ วันนี้ก็เลยจะเอาไปให้อีกนะครับ ก็ เดี๋ยวมาตักเอานะครับ เอามือโกยเอานะครับไม่ได้เอาตะแกรงมา นี่ครับเป็นแหนแดงที่เราเพาะไว้เองนะครับกันมันสูญพันธุ์ เพราะว่าที่เพาะตรงบ่อใหญ่ มันเจอแดดแรงแล้วมันก็จะเหลืองตายนะครับก็เลยต้องเอา มาหลบในร่มนะครับ แล้วก็ตรงบ่อใหญ่เราก็เอาสแลนไปกลางแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ตักแหนแดงสักครู่นะครับ โอเคครับก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับครึ่งกระแป๋ง เดี๋ยวเอาไปให้ปลาหมอกันเลยนะครับ ครับก็มาถึง บ่อแล้วนะครับ มือเดียวนะครับแบบนี้เลยแล้วกัน ครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมาตอดกินนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้สักประมาณ10 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะครับเดี๋ยว ไปให้อีกบ่อหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงอีกบ่อหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้บ่อเราที่บ่อใหญ่ที่เรากะไว้นะครับ ฝั่งนั้นก็กางสแลนไปแล้วนะครับ พอแดดแรงๆมันจะทำให้ต้นมันตายนะครับ มาถึงแล้วก็เทลงไปเลย เอาง่ายๆอย่างนี้แหละครับ ยังก็ปล่อยไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับปล่อยสักประมาณ10 นาทีนะครับ เดี๋ยวอีก10 นาทีเรามาดูกันนะครับ ผ่านไป5 นาทีนะครับ ตอนนี้ยังเหลืออยู่นิดนึงนะครับ ปลาก็จะตอดกินเรื่อยๆนะครับ ยิ่งถ้าเขาอดอาหารด้วยแป๊บเดียวหมดนะครับแต่อันนี้เมื่อเช้าให้อาหารไปแล้วนะครับ เขาจะตอดกินนะครับ เดี๋ยวรออีกสักพักน่าจะหมดนะครับ ครับหลังจากที่ปล่อยไปสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้ก็หมดเกลี้ยงแล้วครับแหนแดงนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกบ่อหนึ่งว่าหมดไหมนะครับ ตามมาเลย คิดว่าน่าจะไม่เหลือนะครับ โอ้บ่อนี้เหลือนิดเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นกระจุกอยู่ เดี๋ยวตีออกนิดนึง แต่เขาก็ยังจะมาตอดกินเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็แหนแดงครับมีประโยชน์หลายอย่างนะครับเดี๋ยว จะทำที่เพาะแหนแดงเพิ่มขึ้นนะครับ เอาไว้เป็น อาหารปลานะครับ จะได้ลดต้นทุน นะครับ เพราะว่าอาหารที่เราใช้ตอนนี้เป็นอาหารปลาดุกนะครับ กระสอบหนึ่งก็หลายร้อยอยู่นะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ปลาชุดนี้น่าจะจับ ช่วง ปีใหม่นะครับแล้วไม่ก็หลังปีใหม่นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ